สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่ผม Sir Uric เช่นเคยนะฮะ วันนี้เราก็อยู่กับ Hitman Sniper อีกครั้งหนึ่งนะฮะ มาต่อกับภารกิจที่ หก กันเลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วก็ไปลุยกันเลยครับผม ภารกิจที่ หก นี้นะฮะ ก็คือการเก็บการสังหารเป้าเคลื่อนที่ สาม ครั้ง สังหารดรลาฟ เอ็ดบิวรี่นะฮะ ก็คือ ภารกิจหลักๆก็คือ สังหารคนที่เดินอยู่นั่นแหละครับ อ่ะ ลุยกัน มาใครหนอที่เดินอยู่ คนเดิมของเราที่เดินอยู่ก็คือคนนี้นะฮะ เราต้องให้เขาเดินเดินด้วยนะ เอาไปซูมที่ไหนแล้วเนี่ย อ้ายกดทีไรก็ซูมทุกที ให้คนนี้นะฮะ ให้เขาเดินหน่อย ให้เขาเดินหน่อย อ่า ตอนนี้ยังไม่เดิน ฟุ๊บ อ้าว กดผิด ไปกด reload เฉยเลย เฮ้ย เป้าหมายของฉัน ไปไกลละ ไม่เอาละ ไม่เอาละ เริ่มงงละ มันไม่มีเวลานะฮะ มือผมไม่โดนกด reload นะครับ ก็ทำให้ มั่วเลยทีเดียวเชียว เราเล่นตรงนี้แล้วกัน อ่า หลอกล่อให้มันเดินครับ ถ้ามัน นั่งก็ให้มันเดิน ถ้าให้มันเดินให้มันวิ่งนะครับ อันนี้คือการหลอกล่อนะ หลอกล่อมันมานะครับ ทีนี้เราจะไม่ฆ่าตอนมันยืนดูไง จะฆ่าตอนมันกลับครับผม เรียบร้อย
First shot registered.
ได้หนึ่งแล้ว
Target down.
แต่ตรงนี้ มันก็มีคนเห็นได้เลย
Operation now active.
สอง อ่า สองแล้ว สองแล้วจ้า อีกคนหนึ่งที่กำลังเดิน คนเดิม เจ้าเก่าคนเดิม ผมชอบคนนี้นะครับ ผมชอบคนนี้ แต่เขาจะมาเจอกันตรงนี้ทุกครั้ง เพื่อการแลกเปลี่ยนว่า มีคนที่มาทำอะไรผิดปกติหรือเปล่านะครับ แต่ผมนั้นจะเล่นคนนี้ก่อนเลย ตอนนี้คือเราไม่ทำอะไรเพิ่มแล้ว เราก็สังหาร ได้เลยครับ เรียบร้อย
Objectives completed.
แล้วก็เป้าหมายอยู่ไหน วะ
Execute the mark at your discretion.
อ้าว เป้าหมายเราหายไปไหนอะ เดี๋ยวรีโหลดก่อน อ่ะ เป้าหมายจะกลับมาใน ยี่สิบสอง วินาที โอ้โห ผมลืมดู ฉะนั้นผมก็ควรที่จะซ่อนศพนะครับ ซ่อนศพเพื่อไม่ให้เขาเห็นนะฮะ อ่ะ ซ่อนยากวะ อืม อืม โอเค goodbye มาแล้ว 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 อยู่ไหนเอ่ย อืม จะไปไหนอะฮะ จะมาห้องนี้เหรอ มุมไม่ดี มุมไม่ดี เราต้องหามุมที่จำๆก่อน อืม <laughs> นั่งเลยครับ นั่งเลยครับ นั่นแหละ โอเค ทีนี้ก็ลาก่อน เรียบร้อยครับผม โอ้โห โคตรแรง <laughs> โอ้ย
Contract complete, Agent forty-seven. Starting extraction procedure.
สุดๆไปเลย อืม เรียบร้อยครับผม ภารกิจนี้ทำเงินไปเท่าไหร่ ทำเงินไปแค่ สองหมื่น นะครับ เล็กน้อยครับ ภารกิจที่เจ็ดก็คือได้คะแนน สี่แสนห้าหมื่น สังหารศัตรูสองคนภายในแปดวินาที สังหารเร็วคูณสอง ก็คือเราต้องเริ่มปั๊บนี่เราต้องยิงทีเดียวสองคนเลยแปดวิ ไอ้คนที่มันอยู่แถวนั้นที่มันอยู่สองคนใกล้กันแปดวิ ผมจะหาจากไหนวะเนี่ย อืม โอเค เจอละ เอาคนที่เดินกับคนที่นั่งแล้วกันนะ ลองดูลองดู จะทันไหม อ่ะ เริ่ม ลุย แปดวินี่ก็คือยิงคนแรกและยิงคนสองนะครับ ยิงคนแรกยิงคนสอง ผมจะยิงไอ้นี่เป็นคนที่สองนะ ไอ้นี่คนที่สองนะครับ แล้วคนนี้คือคนแรก แต่ไอ้นี่มัน เป็นข้าศึกปะวะ
Sector of fire confirmed, forty-seven. Operation is live.
เรียบร้อยไหม เฮ้ย ไม่ใช่เหรอ อ๋อไอ้คนเมื่อกี้ไม่ใช่นะครับ
You've cleared those assignments, forty-seven. Expect some extra incentives with your pay.
ไอ้คนเมื่อกี้ไม่ใช่ครับผม ผมต้องหาอะไรทำหน่อย คะแนนได้แล้ว ทุกอย่างได้แล้ว ไม่ค่อยมีอะไรทำ ผมต้องไปเอาเหยื่อแล้วล่ะ โอ้โห ทำไม่ยากเท่าไหร่นะฮะ ตอนนี้ก็มีคนเยอะอยู่ข้างบน แต่ผมเล่นสังหารเป้าหมายเลย เพราะว่ารีบครับผม
Target down. Life sign zero. A perfect incursion, forty-seven.
โห ผู้หญิงก็ไม่เว้น โหดจัด เราต้องสังหารที่เป็นบริการดนะครับ ถึงจะนับว่าเป็นหนึ่งนะ ภารกิจที่แปด ภารกิจผ่านไปค่อนข้างเร็วนะครับ เป้าหมาย ภารกิจที่แปดคือสังหารเป้าหมาย high profile ห้าคน สังหารคิมยูตัน โอ้โห high profile ห้าคน ก็คือเอาคนที่แบบหัวหัวห้าคนเลยนะครับ ผมต้องสังหารเรื่อยๆนะครับ ไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่ high profile นะก็คือพวกระดับแกนนำนะฮะ ก็เช่นพวกข้างล่างนี่แหละที่มีรูปไม่เห็นนี่นะครับ ผมต้องจัดการให้ได้ ห้าคนนะครับ แต่การจัดการให้ได้ห้าคนเนี่ย เราต้องเสี่ยงที่จะถูกจับได้นะฮะ กว่าว่าจะเจอห้าคน ดังนั้นเราควรที่จะเล่นลูกน้องก่อนนะครับ การฆ่าลูกน้องก่อนเนี่ยทำให้มันโล่งไง
Sector of fire confirmed, forty-seven.
พอมันโล่งเสร็จปุ๊บเนี่ย
Operation is live.
เราก็สามารถที่จะเคลียร์ลูกพี่ได้ง่ายๆนะครับ แต่ว่าเราต้องเก็บศพด้วยนะ เก็บศพด้วยจ้า ไม่ต้องซีเรียสครับ ยังไงก็ไม่เห็นศพแน่นอน ถ้าเราจัดการดีๆนะฮะ นี่คือการได้คะแนนอย่างหนึ่งนะ นี่ผมเล่นรอบนี้รู้สึกว่าจะเปลืองเหลือเกิน เปลืองกระสุนเหลือเกิน ผมก็พยายามเก็บให้มัน
An inventive approach, forty-seven.
ไม่ค่อยมีคนเห็น
Well done. One less viper in the nest, forty-seven.
เอ้า ยิงผิด
Target removed.
ยิงผิด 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 อืม
Civilian casualties are not part of this contract, forty-seven.
อย่าให้มันโทรได้นะครับ
Live targets only.
ตอนนี้ผมมั่วแล้ว ผมมั่วแล้ว ไอเด็กเสิร์ฟ ไอเด็กเสิร์ฟ โอ้โห เด็กเสิร์ฟมันวิ่ง ลงกระสุนได้ว่ะ กระสุนหมดอีก เฮ้ย เร็วเร็วเร็ว อู้ ไอ้นี่เป็น high profile ไฮโป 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 ไฮโป
One less viper in the nest, forty-seven. Target removed. Target down.
ผมยิงมั่วแล้วตอนนี้
Proceed at your discretion.
ผมมั่วแล้ว อือหือ ผมบอกเลยคำเดียวว่า เป็นการผิดพลาดนะครับ ที่ผม ที่ผมไปยิงไอ้คนเมื่อกี้นี้ทำไมผมพลาดนะครับ
Conclave target kill confirmed.
โอ้โห หักหลบพอดี มันวิ่งช้า มันวิ่งช้า โอ เค
forty-seven, killing civilians is not endorsed by the I C A.
ตอนนี้สหาย ไปสี่แล้ว คิมก็
Desist immediately.
จะกลับใน จะกลับในสามสิบวิ ผมไม่รู้มันจะกลับไปไหนครับ ผมอยู่ไหน เฮ้ย โอ้ย ไม่เป็นไรครับ ใจเย็นครับผม ใจเย็นครับผม ใจเย็นครับ นี่คนยังเยอะอยู่ ไฮโปคนสุดท้ายจะกลับใน สิบเจ็ด วิ ผมไม่รู้อยู่ไหนเลยตอนนี้ ผมไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหน ผมพลาดแล้ว สิบเจ็ด วิอยู่ไหนอะ สังหารไป ห้าแล้ว แต่ว่าผมก็ยังไม่เจอเป้าหมาย
Excellent job, forty-seven.
หลัก
Another set of assignments completed.
เป้าหมายหลักอยู่ตรงนี้นะครับ จะกลับแล้ว ผมต้องสังหารเธอให้ได้ก่อนที่เธอจะกลับ อ๋อ เธอมาดูรูปก่อนไม่เป็นไร ก็พอดีครับผม ถือว่าโชคดีนะครับ
Very expedient, forty-seven.
ถือว่าโชคดีที่ผมจัดการได้ค่อนข้างไวนะฮะ
Extract to the agreed waypoint.
ถึงจะมั่วไปหน่อยนะครับ ลนไปหน่อยนะครับ ได้คะแนนไปกี่ล้านนะฮะ ถือว่าเยอะมาก ค่าตัว สองหมื่นสี่พัน ฆ่าไปห้าคน สำหรับภารกิจที่ผ่านมาไม่ค่อยเป็นมืออาชีพเท่าไหร่นะครับ แต่ภารกิจนี้ผมทำให้ดีที่สุดครับ ภารกิจที่เก้านะฮะ ได้คะแนน สามแสนสามหมื่น นะฮะ โดยไม่ reload สังหารวิลเซนครุกนะฮะ ไม่ reload นะครับ ภารกิจแบ่งออกเป็นสองคือ ยิงได้ สามแสน โดยไม่ reload กับสังหารวิลเซนนะครับ เราต้องแยกให้ออกนะ ช่วงแรกเราต้องฆ่าโดยที่ไม่ reload นะครับ ต้องพยายามฆ่าให้ได้เยอะที่สุดและยิงให้ดีที่สุดนะครับ เป้าหมายคือ headshot แบบไม่ซูมนะฮะ headshot แบบไม่ซูม จะเป็นอะไรที่ดีที่สุด แล้วพยายามเลือกเหยื่อที่อยู่คนเดียว เช่นไอ้นี่เป็นต้นนะครับ ผมชอบไอ้คนนี้ที่สุด เพราะมันจะ ซ่อนศพด้วยเลย
Cold barrel, zero shot registered, forty-seven.
ต่อไป ตอนนี้ได้
Barrel temperature nominal.
ได้สองแสนแล้ว ยิงได้เดียวสองแสนเลยนะครับ
Operation is live.
เฮ้ย มันอะไรเนี่ย อะไรมันจะขนาดนั้น และการฆ่าไปพิสดารเนี้ยมันก็ได้คะแนนเยอะเหมือนกันนะครับ การฆ่าพิสดารเนี้ย อืม เนี่ยประมาณนี้ นะฮะ
You've cleared those assignments, forty-seven.
คะแนนเรียบร้อยครับ ยิงแค่
Expect some extra incentives with your pay.
กี่นัดอ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่นัด สี่นัดได้สามแสน ได้หกแสนด้วยซ้ำนะฮะ เจ็ดแสนด้วยซ้ำนะครับ ไปยิงเป้าหมายหลักเลยก็ได้นะฮะ หรือว่าจะรอยิงอย่างอื่นเล่นไปก่อนก็ได้นะครับ ไม่ ไม่เป็นไร โอ้โห กระเด็นครับผม
An elegant solution, forty-seven. Good work.
กระเด็นกระดอน เดี๋ยวยิงเป้าหมายหลักดีกว่า อ๋อ เป้าหมายหลักของผมมาอยู่ในซอกหลืบข้างในนะครับ ยังไม่เปิดเผยตัวตน แต่เราก็สามารถที่จะทำให้เปิดเผยตัวตนได้อยู่นะฮะ นะ มันมาแล้ว แต่ผมยังไม่ใช้นะครับ ก็คือไตเอ็กซเรย์นะ แต่นี่มันยังไม่ใช้เพราะว่ายังไม่จำเป็น มันได้คะแนนน้อยด้วยนะครับ สงสัยช่างมันนะครับ เราเล่นเป้าหมายหลักของเราพอ เรียบร้อยครับ อันนี้สงสัยนะครับ
Textbook hit, forty-seven.
ยิงไปครับผม
Rendezvous at the agreed waypoint.
ยิงไปครับผม มั่วไว้ครับผม ไฮโปรไฟล์วิ่งหนีไปแล้ว เรียบร้อย ง่ายๆนะฮะ คะแนนง่ายๆครับผม ภารกิจที่สิบนะฮะ สังหารยามบุคคล สังหารมาคัดคลุก สังหารยามคนง่ายมากครับ ภารกิจที่สิบนี้จะเป็นภารกิจสุดท้ายใน part นี้นะ โอเค ไปลุยกันครับ ไป คนแรกที่ผมหมายตาก็คือคุณยามของผมนี่แหละ <laughs> คุณยามผมเนี่ยผมต้องจัดการเขาก่อนทุกครั้งเลยนะครับ เพราะว่าเขาเป็นมุมที่ดีที่สุดแล้ว สังหาร ยามคนที่หนึ่ง
First shot registered. Target down.
แล้วก็มามุมนี้
Operation now active.
จะได้อีกสองคน โดยที่ไม่มีใครรู้ นอกจากผู้ที่เล่นสนุกเกอร์อยู่ตรงนั้น แต่ตอนนี้ผมก็สังหารมันก่อนเลยก็ได้ เพื่อคะแนนนะครับ
Confirming kill on high-profile target.
โอเค มีคนจะปาโป้งนะฮะ
Conclave target kill confirmed.
เออ ไม่โดนเว้ย สังหารไปแล้วกี่คนสาม ผมรู้สึกว่าผมจะพลาดนะครับ ไม่เป็นไร ผมไล่สังหารพวกนี้เลยนะฮะ
Careful of distractions, forty-seven. Maintain focus.
สังหารพวกนี้เลย โอ้ปืนลั่น
forty-seven, if your approach is too aggressive, you risk triggering a... We're pleased with your progress, forty-seven. Don't stop now.
สังหารไปแล้วหก ทีนี้ก็เป้าหมายหลักนะครับ เป้าหมายหลักของเรา ผมจะ เออ มันไม่มีอะไรให้ฆ่าเลย
Very expedient, forty-seven.
ก็ประมาณนี้
Extract to the agreed waypoint.
เราก็หนีครับ ทีนี้ถอนตัวฮะ พี่น้องเอ๋ย รอบนี้ก็ยังไม่เป็นมืออาชีพสักเท่าไหร่นะครับ ดูแบบลนๆด้วยนะฮะโอเค แม้จะไม่เป็นมืออาชีพสักเท่าไหร่นักนะครับ แต่ก็ถือว่าผ่านไปได้ด้วยดีนะฮะ กับภารกิจที่หก ถึงภารกิจที่สิบนะฮะ ก็ถือว่าโอเคนะครับ แล้ว part หน้าเราค่อยมาต่อภารกิจที่สิบเอ็ดนะฮะ ไม่รู้ว่าจะได้ถึงห้าภารกิจหรือเปล่า แต่ผมก็พยายามทำให้ดีที่สุดแล้วกันนะฮะ สำหรับ part นี้นะฮะ ก็เพียงพอจะเพียงแค่นี้แหละ ก็ขอบคุณมากนะครับ สำหรับทุกการรับชมนะฮะ ขอบคุณอย่างสุดซึ้งเลยนะฮะ สำหรับทุกการติดตามนะฮะ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ สุดท้ายนี้นะผมก็ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ